ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร
คำแปง เดี๋ยวเราจะเล่นซ่อนหากันนะจ๊ะ ตอนนี้คำแปงต้องปิดตาก่อนนะคำแปงจะได้ไม่รู้ว่าฉันซ่อนอยู่ที่ไหน ตกลงไหม เล่นเล่น ดีมากจ้ะ
ใช้วิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ คนไข้ไม่เห็นเข็มจะได้ไม่กลัว
ก็หวังว่าคงจะได้ผลนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะได้เล่นด้วยกันนะจ๊ะ อย่าเปิดตาออกนะ อย่าเปิดตานะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
อยากจะทราบเรื่องโปรแกรมตรวจสุขภาพหน่อยนะครับ
ค่ะได้ค่ะก็เนี่ยนะคะก็มีเป็นโปรแกรมนี้นะคะที่น่าสนใจนะคะ
อ๋อครับครับ
ค่ะก็มีตรวจร่างกายทั่วไปนะคะแล้วก็มีตรวจอีกหลายๆอย่างอันนี้จะครบเลยค่ะ
อันนี้อันนี้อะไรฮะเนี่ย
ค่ะอันนี้ก็จะมีแพทย์นะคะแล้วก็จะมีตรวจเม็ดเลือดด้วยอะค่ะ
อืมครับครับ
ค่ะก็ มีอันนี้จะเป็นครบเลยเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่าสามสิบปีนะคะ ค่ะตอนนี้เป็นราคาพิเศษด้วย
นี่นี่อยากกิน
ค่ะอย่างอื่นก็จะมี เนี่ยค่ะ
ค่ะนิดเดียวนะคะ ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรนะคะ
ไม่มีอะไรจ้ะไม่มีอะไร ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะไม่มีอะไรนะ
หลบอีสิ โอ๊ย ปิดหน้าไว้สิรู้ได้ยังไงวะ หน้าตาเป็นยังไง
นี่พวกทปานเขามาทำอะไรกันที่นี่อะคุณ
ผู้หญิงคนนี้เหรอ ที่มีเอาจับมาตรวจเลือดเทียบกับเรา
อะไรเนี่ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยอ่ะ
กลัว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 ไม่กลัวไม่กลัว
นี่ไม่คิดจะขอโทษเลยหรือไงยะ บ้าที่สุดเลย คุณป้าปานคะคุณป้าปานเอาตรวจเลือดไปยังคะคุณป้าปานแล้วผลจะออกมาเมื่อไหร่คะ
ยังไม่ได้ตรวจเลยคนที่พามาไม่รู้หายไปไหนเนี่ยตามหากันอยู่เนี่ย
อ้าว
คุณแม่ครับ
อ่ะน้าหนึ่งธนุเป็นไงบ้าง
ไม่มีเลยครับคุณแม่ อ้าวพี่ฟ้าเธอมาทำอะไรที่นี่ เธอเห็นคำแปลงบ้างหรือเปล่า
อุ้ยคำปงคำแปลงที่ไหนฟ้าไม่เห็นหรอกค่ะเห็นแต่คนบ้าวิ่งชนฟ้าแล้วมันก็หนีไปเลยค่ะ
คนบ้าเหรอ
ค่ะ
ท่าทางเป็นยังไง
ก็ผมกระเซาะกระเซิงอะค่ะดูแล้วเหมือนคนบ้าเลยชนฟ้าไม่ขอโทษสักคำนะคะแล้วมันก็หนีไปเลยอะ
วิ่งไปทางไหนอะ
ทางนู้นค่ะ
ต่อด้วยครับคุณแม่
อ่ะ
ไปทางนี้ดีกว่าครับเราอ้อมไปครับ
เอาพี่หนึ่งรอฟ้าด้วยสิคะ
กลัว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  กลัวไม่ไม่
คำแปง คำแปง
คำแปง ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวกลับไปกับฉันนะ นะคำแปงนะ
คุณป้าปาน คุณป้าปานนี่ค่ะยีบ้าอีบ้าอยู่นี่นะยีบ้า
ไม่บ้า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 ไม่ไม่บ้า
คำแปง
คำแปง
เออพี่หนึ่ง
ไม่บ้า ไม่บ้า กลัวกลัวกลัวไม่บ้า
คำแปง
คำแปง
คำแปง ขอโทษครับ คำแปง คำแปง
คำแปง
พี่หนึ่งพี่หนึ่งว้ายตายแล้วเฮ้ยนี่มันทางขึ้นนี่ อ๋อเฮ้ยพี่หนึ่ง
คำแปง คำแปงนี่ คำแปงคำแปงเดี๋ยวก่อน คำแป หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คำแปง คุณแม่
คำแปง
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 ล็อกอีก คำแปงคำแปงคำแปงได้ยินใช่ไหม
แปง คำแปง
คำแปง คำแปง คำแปง
หลบอยู่ในห้องนั้นเอง
คำแปง คำแปงคำแปง ลูกคำแปงอยู่ข้างนอกนะ คำแปงออกมาหาลูกสิ ลูกคำแปงไม่สบายนะ คำแปงไม่อยากออกมาหาลูกเหรอ ลูกไม่สบาย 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 ลูก ลูกไม่สบาย
เพียงศูนย์คุณไปเอารถนะแล้วไปรอฉันอยู่ที่หน้าโรงพยาบาล
นี่คุณคิดจะทำอะไร
อย่าเพิ่งถามมากทำตามที่ฉันบอกไปสิ แกไม่มีวันชนะฉัน นางปัน
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่